นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคอุบัติใหม่ที่ระบาดอย่างกว้างขวางและมีการติดเชื้ออย่างต่อเนื่องโดยกระทรวงสาธารณสุขใช้ยาฟาวิพิราเวียร์รักษาผู้ป่วยโควิดตั้งแต่อาการไม่รุนแรงให้หายเร็วขึ้นมีความปลอดภัยสูงซึ่งศูนย์วิจัยทางคลินิกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและสถาบันบำราศนราดูรได้ทำการศึกษาการใช้ยาฟาวิพิราเวียร์ในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการไม่รุนแรงโดยแบ่งผู้ป่วยมีลักษณะเหมือนกันออกเป็นสองกลุ่มและติดตามอาการวัดปริมาณเชื้อไวรัสในโพรงจมูกโดยกลุ่มแรกได้รับยาฟาวิพิราเวียร์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัมในวันแรกสองครั้งต่อด้วยขนาด แปดร้อย มิลลิกรัมสองครั้งในวันต่อมาและอีกกลุ่มไม่ได้รับยาฟาวิพิราเวียร์ผลการศึกษาติดตามภายใน สิบสี่ วันพบว่ากลุ่มที่ได้รับยาฟาวิพิราเวียร์มีอาการดีขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบเก้า คณะวิจัยจึงมั่นใจว่ายาฟาวิพิราเวียร์สามารถทำให้อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
กลุ่มที่ได้รับยาจะมีอาการดีขึ้นตั้งแต่วันที่สองของการรักษา อันนี้เป็นที่มานะครับที่ทางประเทศไทยโดยคณะผู้เชี่ยวชาญ คณะแพทย์ที่มีประสบการณ์ รวมทั้งผู้ที่รักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมีความเชื่อมั่น ไม่มีผลข้างเคียงที่ต้องกังวล ขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเราจะนำยาที่มีประสิทธิภาพ ไม่มีผลข้างเคียง ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตมารักษาพี่น้องประชาชนเท่านั้น ขอได้เชื่อมั่นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขทำและที่สำคัญคือเชื่อมั่นในยาที่ใช้รักษานะครับ
ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขแนะนำใช้ยาฟาวิพิราเวียร์ในผู้ที่มีอาการโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เริ่มต้นและที่ผ่านมาได้ใช้ยานี้กับผู้ป่วยแล้วกว่า หนึ่งล้านคน นฤมล อุดมพร รายงาน